ศาลฎีกาสั่งปารีณาไกรคุปต์หยุดปฏิบัติหน้าที่สสทันทีหลังรับคำร้องคดีรุกที่ป่าวันที่ 25 มีนาคม 64 ที่ศาลฎีกาสนามหลวง ศาลฎีกามีคำสั่งรับคำร้องในคดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงของนางสาวปารีณา สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐกรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรีอันเป็นการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวมโดยเห็นว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติบรรยายพฤติการชัดเจนดำเนินการครบถ้วนเกี่ยวกับระเบียบการดำเนินคดีฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมมีคำสั่งให้รับคำร้องที่ผู้ถูกร้องค้านว่าขอให้ได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อพิเคราะห์คำร้องยังไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะให้ผู้ถูกร้องปฏิบัติหน้าที่ต่อเมื่อศาลฎีกามีคำสั่งรับคำร้องแล้วยกคำร้องจึงมีคำสั่งให้นางสาวปารีณาหยุดปฏิบัติหน้าที่และแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทราบพร้อมนัดไต่สวนพยานผู้ร้องอีกครั้งวันที่ 30 เมษายน เวลา 9:30 น.
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ